ครับ สวัสดีครับ คลิปแรกวันนี้ก็ มาพูดคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับ single line ทางไฟฟ้า ของระบบนี้นะครับ ก็คือ รับแหล่งจ่าย สองแหล่งจ่ายนะครับ จากหม้อแปลงลูกที่หนึ่งและลูกที่สองนะครับ เพื่อไปจ่ายโหลดต่อไปนะครับ ของแต่ละฝั่ง single line ของระบบนี้นะครับ ก็ จะมี breaker tie อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตรงกลาง เมื่อ หม้อแปลงจ่ายไฟ ในสภาวะปกตินะครับ ก็ จะจ่ายให้กับโหลดของใครของมันนะครับ เมื่อ สมมติว่าหม้อแปลงลูกที่สอง กำลังซ่อมบำรุงอยู่หรือว่า เกิดไฟดับนะครับ breaker tie ก็จะ ทำการ on นะครับ เพื่อ เพื่อส่งกำลังทางไฟฟ้ามาให้ทางโหลดที่อยู่ด้านขวานะครับ ให้สามารถใช้งานต่อไปได้นะครับ ครับ ระบบนี้ก็ เป็นระบบที่ มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับ ครับคร่าวๆเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ทดสอบนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันต่อในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ